สวัสดีค่ะทุกๆคน มื้อนี้ก็พาพี่พาน้องมาเลาะป่านะคะ หลังจากที่ส่งอลิซาเรียบร้อยแล้ว แมวเหมียวก็สิเข้าป่าหาเบิ่งต้นผักนางยางหญ้าจ้ะพี่น้องค่ะ อันใดกินได้บ่ได้ก็ไปเบิ่งนำกันจ้ะทุกคนค่ะ บรรยากาศดีแฮงค่ะทุกคน อันนี้เป็นดอกไม้ป่านะคะพี่น้อง สวยงาม ช่วงนี้เป็นช่วงที่น่าเข้าป่าค่ะ เพราะว่าเป็นช่วงที่แบบดอกไม้ใบไม้กำลังงามค่ะทุกคน อีกจักหน่อยใบไม้ดอกไม้เขาก็สิมีหมากมีผล ดอกไม้เขาก็สิบ่ค่อยมีนะคะ ดอกไม้ป่า หลายแฮงค่ะทุกคน ทางพุ้น นี่ก็ดอกไม้ ฝั่งทางโน้นก็ดอกไม้ค่ะทุกคน อู้น ดอกไม้หลายแฮง ไปเลาะป่ากัน สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้เฮาอยู่ใต้ต้นสะเดาฝรั่งค่ะทุกคนค่ะ เบิ่งนี่ ต้นบักใหญ่ค่ะ กำลังเป็นใบ กำลังเป็นจีค่ะพี่น้อง ค่อนข้างที่สิอยู่สูงเด้อทุกคน ค่อนข้างที่สิอยู่สูง นี่ กำลังอ่อนๆ กินได้เด้อทุกคน นี่ อยู่ข้างทาง ผักป่าข้างทางค่ะทุกคน เดี๋ยวสิกลับกล้องให้เบิ่งเนาะ นี่ โอ้ยล่ะ มันซ่อน นี่จ้ะทุกคน ถามว่ากินได้บ่ กินได้เด้อจ้ะ มันอยู่สูงค่ะทุกคน เก็บได้กินได้ อันนี้คือกินได้นะจ๊ะ ต้นใหญ่แฮง เดี๋ยวให้เขาเจ้ากายไปก่อนสิเก็บอยู่ค่ะ เพราะว่ามันออกยอดแรกนะคะ ยอดแรกที่แมวเหมียวสิได้เก็บเบิ่งแหน่ สิกองเอาค่ะทุกคน หลายแฮง เดี๋ยวสิกองเอา พุ้นกำลังเป็นดอก กำลังเป็นช่อ ช่อนี้ <coughs> กำลังสิเป็นยอด แต่มันอยู่ลึกค่ะทุกคนค่ะ มันเป็นคลอง เป็นคลองน้ำ เขาเจ้ากำลังย่าง พุ้น พวกนักปั่นจักรยานก็หลายค่ะทุกคน ได้ยินเสียงเขาเจ้าเว้ากัน โซกัน คนย่างก็หลาย แต่ว่าฉันสิให้เขาเจ้าไปซะก่อน ขี้คร้านตอบคำถามเนาะ ถ้าถามหลายก็ขี้คร้านตอบเนาะ เดี๋ยวเขาสิว่าอีนางอันนี้เฮ็ดอีหยังก้มๆเงยๆ เพิ่นว่า กำลังเป็นยอดค่ะทุกคน ต้นสะเดาฝรั่งงามงามทุกคน งามมากๆเลย เก็บค่ะ เก็บ กำลังแตก กำลังแตกใบ นี่ทุกคน เก็บค่ะ อยู่สูงจักหน่อยนี่เห็นบ่ ระวังหนาม ประมาณนี้ค่ะทุกคน นี่ โอ้ย นี่ แฮงคักเลยนี่ นี่ทุกคน ปื๊ด บ่อยากพากนี่ งามแฮง เก็บช่วงนี้ได้เลยนะทุกคน เขาเจ้าก็แล่นดีดี ทุกคนเห็นยอดบ่จ๊ะ กำลังอ่อนๆเลยเห็นบ่ โอ้ยล่ะ นี่ต้นใหญ่ๆสูงๆ คาดการณ์ว่าสิเอาบ่ได้ อยู่สูงแฮง นี่กำลังพอกินเลยทุกคน นี่เขาเอิ้นว่าสะเดาฝรั่งเด้อค่ะ กินได้เป็นยาระบาย ดีนักแล จูดๆเลยทุกคน ถ้ากินแล้ว <laughs> ขี้แตกขี้แตน แต่ต้นสูงแฮง เฮาสิหาไม้ใหม่ซะพี่น้อง สิเอาเขาบ่ได้ดอก สูงแฮง